ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทุกคนว่าเรตติ้งของ five years later ที่เราทำเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โหปังเกินคาดมากๆครับคือขอแค่ หนึ่งพัน ไลค์เองแต่ณตอนนี้ที่คลิปนี้ออกไปก็น่าจะหมื่นกว่าเข้าไปแล้วแถมไม่ขยายไปคุยในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อีกเพียบด้วยคือเรื่องนี้มันกลายเป็นมีอิทธิพลกับเหล่าแฟนเบนเทนประเทศไทยกันมากมายเลยยังไงต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับเอาล่ะทีนี้ก็ตามสัญญาอย่าเสียเวลากันมากมายครับเราไปลุยกับภาคต่อของเบนเทนที่แท้จริงกันได้ในสรุป five years later Chapter ที่หนึ่ง Alienated กันดีกว่าครับ ตรงนี้ต้องขอเกริ่นสั้นๆสำหรับแฟนๆเบนเทนหรือคนที่ดูคลิปนี้หลายคนที่ยังไม่รู้จัก danny phantom กันก่อนนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ถ้าจะให้พูดจริงๆก็มีความคล้ายกับเบนมากๆอายุก็ไล่เลี่ยกันด้วยติดก็แค่แดนนี่เขาไม่ได้อีโก้แบบเบนนะครับโดยเขาคนนี้จะมีชื่อจริงๆว่า danny phantom เป็นเด็กหนุ่มวัยสิบสี่ที่ครอบครัวเป็นนักวิทยาศาสตร์และทำอาชีพจับผีกันอารมณ์แบบครอบครัว Ghostbuster นั่นแหละแต่ทว่าวันวันหนึ่งเนี่ยเกิดอุบัติเหตุกับแดนนี่ที่เผลอไปเปิดเครื่องดักจับวิญญาณที่พ่อสร้างขึ้นมาและถูกสายฟ้าฟาดเข้าไปเต็มๆจน ดี เอ็น เอ ในตัวเขาหลอมรวมเข้ากับวิญญาณและบังเอิญได้รับพลังของเหล่าภูตผีมาแบบไม่ได้ตั้งใจกลายมาเป็นมนุษย์ครึ่งผีนับตั้งแต่นั้นโดยภาพรวมของตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นเด็กที่ฉลาดมากๆฉลาดกว่าคนทั่วไปในจักรวาลของ danny phantom เว้นก็แต่เจ้าวลาดมาสเตอร์สหรือวลาดพลาสมิอุสจอมวายร้ายที่มีพลังครึ่งผีครึ่งคนเหมือนแดนนี่เช่นกันและยังเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องราวของภูตผีวิญญาณอย่างมากด้วยซึ่งก็จะมาเป็นตัวร้ายของ Five Years Later ในภาคนี้ด้วยนั่นเองโดยเหตุการณ์ทั้งหมดของ Five Years Later นั้นจะเริ่มต้นขึ้นที่ฝั่งของ danny phantom ครับเราจะเห็นตัวเขาในวัย ยี่สิบ ปีแล้วมาอธิบายเรื่องราวของตัวเองในเมืองอไมตี้พาร์คที่ประกอบไปด้วยพ่อกับแม่ที่เป็นครอบครัวนักวิทยาศาสตร์ผู้มากประสบการณ์แต่เออมากประสบการณ์ในเรื่องการสร้างสิ่งประดิษฐ์ไว้ดักจับผีนะครับก็อาจจะดูย้อนแย้งกันไปหน่อยวิทย์กับผีเนี่ยนะแต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้วโดยในช่วงวัยเด็กของแดนนี่ช่วงที่เขาอายุ สิบสี่ ปีนั้นเขาต้องเจอกับจุดเปลี่ยนของชีวิตเมื่อเขาบังเอิญไปกดปุ่มเครื่องดักจับวิญญาณของพ่อจนบังเอิญได้รับพลังของภูตผีมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ดี เอ็น เอ ของเขาถูกเหล่าวิญญาณเข้าแทรกซึมหลังจากนั้นเขาก็เริ่มเดินทะลุผ่านกำแพงได้ล่องหนได้หรือกระทั่งบินได้บางทีก็ปล่อยคลื่นลำแสงสีเขียวและมีพลังเยือกแข็งอีกด้วยแดนนี่นั้นทดสอบพลังของตัวเองมานานจนรู้ใจและผันตัวเองจากวัยรุ่นธรรมดา danny phantom กลายมาเป็นสุดยอดซูเปอร์ฮีโร่ที่โลกไม่เคยมีมาก่อนฉันคือเด็กหนุ่มนักสู้พลังครึ่งผี danny phantom หลังจาก danny phantom ถือกำเนิดขึ้นมาเขาก็ออกปราบเหล่าร้ายมากหน้าหลายตาตลอดหลายปีของการเป็นฮีโร่แต่เขาก็ยอมรับอยู่บ่อยๆว่าการปกปิดตัวตนกับเหล่าเพื่อนพ้องนั้นโอ้โห มันยากยิ่งกว่าปราบเหล่าร้ายซะอีกจนกระทั่งเขาได้มาเจอกับวลาดมาสเตอร์สคู่หูเก่าในแลบของผู้เป็นพ่อที่เกิดอุบัติเหตุเหมือนกับแดนนี่และมีพลังผีสิงเหมือนกันแต่เมื่อนั้นกลับเลือกใช้พลังในทางที่ผิดเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นปีศาจร้ายแทนและใช่แล้วเขาคือตัวร้ายตลอดกาลของ danny phantom อย่างวลาดพลาสมิอุสนั่นเองเรื่องราวในจักรวาล danny phantom ก็จะดำเนินไปเรื่อยๆตลอดหลายปีนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งมีอุกกาบาตพลังคอสมิกลูกหนึ่งกำลังจะตกมายังโลกแถมมันไม่ใช่อุกกาบาตธรรมดาแต่เป็น Death Asteroid อุกกาบาตที่มีพลังคอสมิกสามารถทำลาย Ghost Zone และดาวเคราะห์ในเวลาเดียวกันได้ทีนี้เมื่อถึงวิกฤตการณ์โลกกำลังจะล่มสลาย danny phantom ก็เลยถูกบีบให้ตัวเองต้องเปิดเผยตัวตนต่อหน้าสาธารณชนเพื่อปกป้องโลกและทุกๆคนเอาไว้แต่ทว่าเจ้าวลาดที่เห็นโอกาสนั้นก็เลยเสนอตัวออกมาว่าจะใช้พลังทั้งหมดช่วยโลกเอาไว้แต่ต้องแลกกับการที่เขาจะกลายเป็นผู้นำของโลกและมีอำนาจเหนือทุกคนทีนี้ชาวโลกก็เลยรู้ว่าไอ้หมอนี่มันเป็นตัวร้ายนี่นะซึ่งสุดท้ายวลาดก็จะยังหยุดดิสแอสเตรอยไม่สำเร็จดรเฟนตันพ่อของแดนนี่ก็เลยใช้ความฉลาดทั้งหมดสร้างเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่เปลี่ยนดาวเคราะห์โลกให้อยู่ในสภาพกึ่งผีกลายเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้และด้วยความร่วมมือกับเหล่าภูตผีทั้งหมดอุกกาบาตดิสแอสเตรอยก็เคลื่อนผ่านโลกไปโดยที่ไม่ทำลายอะไรเลยหลังจากนั้น Ghost Zone กับโลกของเราก็จะรอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้กอบกู้วิกฤตได้สำเร็จหลังเหตุการณ์นี้นะครับแดนนี่และครอบครัวถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดซูเปอร์ฮีโร่ของโลกกลับกันวายร้ายอย่างวลาดที่เปิดเผยตัวตนก็ถูกชาวโลกขับไล่และถูกทอดทิ้งอยู่นอกอวกาศตลอดไปและด้วยแรงจูงใจนี้เลยครับจะเป็นเหตุให้ห้าปีให้หลังวลาดจะกลับมาทำเรื่องราวเลวร้ายกับโลกของเรานั่นเองหลังจากเหตุการณ์นั้นเวลาก็ล่วงเลยไปกว่า ห้า ปีไวเหมือนโกหกนะครับหลายๆสิ่งเปลี่ยนแปลงไปมากมายคนรอบตัวของแดนนี่ต่างก็เติบโตและออกไปใช้ชีวิตของตัวเองส่วนตัวเขาในวัย ยี่สิบ ปีน่ะเหรอก็มีทางของตัวเองเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลทั่วโลกหลังจากผ่านเหตุการณ์ The Asteroid จะพุ่งหม่งโลกเนี่ยพวกเขาก็อนุญาตให้เฟนตันเทคที่พ่อของแดนนี่สร้างมากับมือเข้าถึงหน่วยงานต่างๆเพื่อป้องกันภัยเหนือธรรมชาติที่จะมาถึงในอนาคตทำให้ดรเฟนตันเนี่ยรวยมหาศาลไปเลยแถมเหล่าวายร้ายก็เริ่มลดน้อยลงแล้วด้วยแดนนี่ก็เลยตัดสินใจเลิกเป็นฮีโร่ในนาม danny phantom และใช้พลังของเขามาช่วยดรเฟนตันสร้างโปรเจกต์ลับขึ้นมาซึ่งก็คือโปรเจกต์ประตูข้ามมิติในนาม The Ghost Portal นั่นเองซึ่งมันเป็นฝันของทั้งคู่มาตั้งแต่ในเรื่อง danny phantom แล้วและถ้าทำสำเร็จมันก็จะกลายมาเป็นสิ่งประดิษฐ์แห่งมวลมนุษยชาติเลยทีเดียวและในที่สุดหลังจากร่วมมือกันมานานโปรเจกต์ข้ามมิติก็สำเร็จอย่างงดงามและทำให้แดนนี่สามารถเดินทางผ่านเข้าไปใน Ghost Zone ที่ที่เขาได้พลังมาอย่างง่ายดายและด้วยความที่รัฐบาลต่างก็ใช้เฟนตันเทคกันหมดแล้วงานปราบผีของพ่อลูกก็เบาลงครอบครัวก็เลยทุ่มเวลาทั้งหมดในการศึกษาเรื่องประตูข้ามมิติจนเกิดคำถามขึ้นมาว่าถ้าเราใช้ประตูมิตินี้ข้ามไปโลกของผีได้ ซึ่งก็นับเป็นอีกหนึ่งมิติของจักรวาลคู่ขนาน แล้วทำไมเราถึงไม่ลองไปให้ไกลขึ้นกว่าเดิมล่ะ มันอาจจะมีอีกหลายล้านมิติอยู่หลังประตูนั้นก็ได้ ซึ่งแนวคิดนี้ก็เลยทำให้พ่อลูกเนี่ยทุ่มเทเวลาเพื่อค้นหามิติคู่ขนานหลัง The Ghost Portal กัน แต่ทว่าหลังความพยายามมานาน สุดท้ายทั้งคู่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันสักที ไปไกลสุดก็แค่โลกของภูตผีเท่านั้น ตัวของดรเฟนตันก็ดูเริ่มจะถอดใจ และกลายเป็นคนติดเหล้าโรคซึมเศร้าถามหา แดนนี่ก็เลยอยากจะให้พ่อได้พัก และใช้ความฉลาดได้พ่อของตัวเอง ลงมือค้นคว้าต่อไป เขานั้นเริ่มศึกษาจากโน้ตต่างๆที่พ่อได้ทิ้งเอาไว้ และอัปเกรด Ghost Portal ไปอีกขั้น จนสุดท้ายความพยายามก็ตอบแทนเขาด้วยการค้นพบพลังงานใหม่ที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นพลังงานที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล เพราะว่ามันทำให้ Ghost Portal นั้นสามารถเปิดมิติคู่ขนานที่เป็นมิติปริศนาที่แม้แต่เขาก็ยังไม่เคยเห็นแต่ก่อนที่แดนนี่จะตัดสินใจบอกพ่อว่าเขาทำมันสำเร็จแล้ว พี่แกก็เลยจะทดลองข้ามมิติด้วยตัวเองซะก่อน เพราะถ้าไม่ work มีหวังพ่อน่าจะดิ่งกว่าเดิมแน่ๆ The Ghost Portal โฉมใหม่นั้นถูกเปิดใช้งานอีกครั้ง โดยแดนนี่จะขอเข้าไปสำรวจมิติใหม่ด้วยตัวเองซะก่อน ซึ่งมิติที่เขาโผล่มานั้น ถ้าใครเป็นแฟนเบนเทนจะร้องอ๋อทันทีเลยว่าที่นี่มันคือมิติเนานั่นเองพอพี่แกมาถึงที่นี่ปุ๊บ ก็ต้องเจอกับสิ่งมีชีวิตกับภาพที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นมาก่อนในชีวิต แต่ทว่าปัญหาแรกก็มาเยือนเมื่อยาน Spectre Speeder ที่ขับมาดันพลังงานหมดทำให้เขาต้องลงจอดฉุกเฉิน แต่ประเด็นคือลงจอดที่ไหนไม่ลง แต่มาจอดที่ฐานของพวกลูสเตอร์สช่างประปาสาย dark ที่ถูกทิ้งร้างหลายปีหลังตัวหัวหน้าถูกจัดการไปแล้วนั่นเอง แดนนี่นั้นแอบย่องเข้ามาในฐาน เพราะหวังว่าคงจะมีพลังงานอะไรมาชาร์จไฟให้ยานได้ละมั้งจนในที่สุดเขาก็ได้เจอกับคนคนหนึ่งที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด และใช่แล้วนี่คือเรื่องราวในฝั่งของ danny phantom เท่านั้น ต่อไปนี้เรื่องราวจะถูกเล่าผ่านมุมมองของทั้งสองคนจริงๆมันก็ไม่แปลกนะที่สัญญาณเตือนภัยจะแจ้งว่าเจออะไรบางอย่างนะชายปริศนาพูดขึ้นกับคู่หูโปรโตทูของผมตรวจจับพลังงานก้อนมหึมามากมายในตัวเขาแบบเดียวกับที่เจอข้างนอกนั่นเลยอ่ะไม่จริงนะช่างประปาจัดการพวกมันไปแล้วหลังจากปราบเซอร์วันติสนี่นะคู่หูของเขาตอบกลับแต่ช่างเถอะถึงยังไงฉันก็จะเตะก้นหมอนั่นอยู่แล้วและหลังจากจบประโยคของชายปริศนาคนนี้เราก็จะได้เห็นไอเทมแห่งจักรวาลที่ระบุตัวตนของเขาจนได้ได้ฤกษ์ฮีโร่ออกโรงเบนเทนิสันวัย ยี่สิบเอ็ด ปีในลุคหนวดเฟิร์มหลังผ่านเหตุการณ์ตอนจบในภาค Omniverse มาได้พูดประโยคคลาสสิกก่อนจะแปลงร่างเป็นสแวมไฟเออร์และเข้าโจมตีแดนนี่ทันที ทีเนี้ยพี่แกไม่รู้จะทำยังไงก็รีบหาที่หลบก่อนและพลางนึกหาทางเอาตัวรอดอยู่ใช่ใช่ฉันรู้ว่าฉันหาที่หลบอยู่แต่เฮ้ยนี่มันเป็นศึกแรกของฉันหลังร้างสนามไปนานนะแถมตอนนี้ฉันยังต้องมาเจอกับพี่หน้าแมวตัวสีฟ้ากับเจ้าต้นไม้พ่นไฟได้อีกคิดสิแดนนี่จะทำยังไงดีแดนนี่ได้แต่คิดในใจ พลางโยนของดึงความสนใจจากเบนไปด้วยก่อนจะใช้พลังผีออร่าสีเขียวของเขากระโดดมาบั๊มหัวของสแปมไฟเออร์ซัสบั้นไปเลยช็อตเนี่ยเรียกว่าเท่จัดๆหลังจากนี้แดนนี่ก็จะรู้ว่านี่น่าจะถ่วงเวลาได้สักพักก็เลยรีบแปลงร่างเป็นร่างผีด้วยประโยคเด็ดของเขาอีกครั้ง I'm going ghost แล้วผมจากสีดำก็กลายเป็นสีขาวดวงตากลายเป็นออร่าสีเขียวและชุดของซูเปอร์ฮีโร่ก็ถูกเสกกลับมาอีกครั้ง danny phantom คืนสู่สนามรบแล้วเดี๋ยวนะแปลงร่างเป็นอะไรนะเบนที่กำลังฟื้นตัวยังไม่ทันจะรู้อะไรเพิ่มก็โดนแดนนี่ยิงพลังใส่ซะกระเด็นออกจากฐานก่อนที่จะตามไปซัดกันต่อข้างนอกโดยระหว่างนี้รูคก็จะเดินมาสำรวจคราบพลังที่แดนนี่ยิงใส่เบนจนรู้ว่านี่เป็นสารของธาตุเอ็กโทนูไรต์ซึ่งถ้าใครนึกไม่ออกนะครับมันเป็นสสารตัวเดียวกับที่โกสต์ฟรีกหรือว่าเจ้าเซอร์สแกร์ใช้สร้างกองทัพของมันขึ้นมานั่นเองหรือกล่าวก็คือแดนนี่อาจจะได้พลังมาจากเผ่าพันธุ์ต้นกำเนิดของโกสต์ฟรีกที่เป็นผีเหมือนกันนั่นแหละและพอดูแบบนี้ปุ๊บใครเป็นแฟนๆของ danny phantom ก็จะได้คำอธิบายแบบชัดเจนเรื่องพลังของเขามากขึ้นในมุมวิทยาศาสตร์จากปากของรูคบลองโก้นะครับขณะที่ด้านของเบนกับแดนนี่ก็ยังซัดกันไม่ยั้งเบนยิงพลังไฟใส่แดนนี่ก็พลิ้วหลบและโต้กลับด้วยพลังเยือกแข็งเรียกว่าสาดพลังกันไปมาแบบสุดมันแต่สุดท้ายรูคก็จะใช้โปรโตทูขว้างมาจับแดนนี่และช็อตกับกำแพงเอาไว้แจ๋วมากรูคผมว่าผมน่าจะระบุตัวตนของศัตรูได้แล้วนะพลังเยือกแข็งพลังที่เหมือนกับบิ๊กชิลใช่ฉันรู้อยู่แล้วเบนตอบคือตอนนี้ผมตรวจพบธาตุเอ็กโซพลาสมิกจากพลังของเจ้านั่นเมื่อกี้นี้เนี่ยเออนายว่าหมอนี่เป็นเหมือนลูกครึ่งเอเลี่ยนงั้นเหรอก็อาจจะเป็นไปได้นะเพราะก่อนเซอร์วันติสจะหนีไปมันเคยทำการทดลองกับกลุ่มเด็กๆอยู่ซึ่งสิ่งที่รูคบอกเนี่ยมันก็หมายถึงการทดลองที่เควินโดนทดลองกับพวกอลันที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นลูกครึ่งไพโรไนท์หรือจะเป็นพวกแมนนี่กับเฮเลนที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นครึ่งเททามานกับครึ่งเคนิซิเรลันนั่นเองและพอเบนกับรูครู้แบบนั้นแล้วก็เตรียมตัวจัดการแดนนี่ด้วยพลังแบบเดียวกันและแน่นอนเมื่อพูดถึงเอเลี่ยนพลังผีจะเป็นใครไปได้นอกจากโกสต์ฟรีกนั่นเองขณะที่ danny phantom ก็ได้หนีไปแต่ช่วงที่กำลังบินหนีเนี่ยเขาหันกลับมาอีกทีก็เกือบจะโดนหินอุกกาบาตฟาดและต้องตกใจกับหนวดปลาหมึกที่ยื่นมาจะจับเขาเดี๋ยวนะนั่นมันอะไรกันเนี่ยใช่คนเดียวกันจริงๆเหรอแดนนี่นั้นตกใจมากๆที่เพิ่งเจอกับต้นไม้พ่นไฟได้ไม่นานนี่ต้องมาเจอกับเอเลี่ยนหน้าผีอีกแล้วซึ่งอันที่จริงแดนนี่เขายังไม่รู้นะครับว่านี่มันคือเบนที่มีพลังเอเลี่ยนจากไอเทมอย่างออมนิทริกซ์นั่นเอง ถ้าทุกคนชอบให้เราหยิบเรื่องราวของ five years later มาเล่าต่อแบบนี้ฝากทุกคนกดไลค์ให้ครบสัก หนึ่งพันสองร้อย ไลค์นะครับจะได้รู้ว่าทุกคนอยากให้พวกเราทำต่อเนอะและถ้าครบ หนึ่งพันสองร้อย ไลค์เมื่อไหร่เนี่ยจะรีบทำออกมาให้ดูเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันตอนต่อไปนะครับ